ถูกลอตเตอรี่ห้าใบครับ
เฮ้ย
สองตัวท้ายครับ
หลังจากอาบครั้งแรกนะ Where you come from?
ครับ
I've come from Sweden.
Sweden.
อ่าตอนที่สวดอะเขาก็อธิษฐาน
บาทของใครของมัน
อันเนี้ยก็คือรู้สึกดีมันเป็นดวงของเราเทียนของเราแล้วเราก็อธิษฐานได้ด้วยว่าวันเดือนปีเกิดอะไรเวลาก็คือเจาะจงเฉพาะเราเลยอะไรอย่างเงี้ยบาทใครบาทมัน
เออ ตอนนี้เป็นช่วงไฮไลท์มูเลยแหละครับ เพราะว่าหลังจากมีการปลุกเสกน้ำมนต์มงคลจักรวาลทางพระคุณเจ้านะครับ ได้ทำการเดินไปหาพี่น้องเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเดินออกมาจากที่นั่ง โดยการที่ท่านก็จะนำบาตรเนี่ยมารดใส่ตัวเรานะครับ มาจากไหนจ๊ะ
ออกมาจากสมุทรปราการครับ
เฮ้ย มาไกลเหมือนกันเนาะ
ครับผม
พี่มากี่ครั้งแล้วพี่
สองครั้งแล้วครับ
เอ้าทำไมถึงอยากมา
อ๋อพอดีรอบแรกที่มาเนี่ยครับพอดีมีโชคก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำบุญครับ
ได้รับโชคลาภเหรอ
ก็ถูกลอตเตอรี่ห้าห้าใบครับ
เฮ้ย
สองตัวท้ายครับ
หลังจากอาบครั้งแรกนะ
ครับผม
ว้าย
จริงๆครับอันนี้จริงๆครับ
ก็เลยกลับมา
ก็เลยกลับมาถวายปัจจัย
อ๋อถวายปัจจัยไปด้วย
ครับผมสายมูอยู่แล้วครับอยากจะให้มาที่วัดดอนใหญ่นี้นะครับแล้วก็ที่ที่อื่นด้วยนะครับแต่ละคนศรัทธาจะไม่เหมือนกันอันนี้เรื่องจริงครับผมมานี่เกือบทุกอาทิตย์ครับทุกเดือนได้รับสิ่งดีกลับไปครับผม
เออ อืม อันนี้ โอ้ โอ้ย สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
Hello Where you come from?
I've come from Sweden.
Sweden.
อ่า
มากับคุณแม่
จ้า
มายังไงที่มาที่ไปถึงมาร่วมพิธีกรรม
มาห้าหกครั้งแล้วแต่น้ำมนต์ได้แค่สองครั้งจ้ะ
อืม อ๋อแล้ว
บอกกับเขาเขาก็ฟังเราว่าเอออันนี้มันเป็นประเพณีไทยนะให้มาอาบมันจะดีกับตัวเรา
อ๋อ
มันจะ
แล้ว
good luck อะไรโชคดี
เหรอมันจะ good luck
Yes, good luck.
<laughs> โชคดี yes
Yeah. I say nothing. I, I stood and, <laughs> and let it go down.
ไม่พูดอะไรเลย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดอะไร
เออ เออ เออ
แต่ยีตอนที่สวดอะเขาก็อธิษฐานอ่าจ้ะ
อา Do you believe it?
In in Buddhism, um, I believe, I, I think it's a good religion, a good religion.
โอ้ อืม
But but uh, I'm a Christian myself.
เป็นคริสเตียนอยู่
แต่ จ้ะแต่เขาก็นับถือศาสนาพุทธเขาทำได้ทุกอย่างก็เรียนเชิญถ้ามีพิธีอาบน้ำมนต์ที่วัดดอนใหญ่อะดีมากเลยจ้า
อืม โอเค อืม อืมเออๆเออ
ทุกอย่างจะโชคดีแล้วก็มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรง
เออ เรียกตัวเองสายมูได้ไหม?
ใช่ค่ะ ที่ไหนมีไปหมดพี่
เคยไปอาบน้ำมนต์ลักษณะแบบนี้มาก่อนไหม?
ไม่เลยพี่ครั้งแรกคือเราเห็นแล้วเราแบบว่าอยากมาเราไม่เคยทำส่วนมากเราไปก็ไปวัดแล้วก็ไม่ได้มีวิธีใหญ่อะไรแบบนี้
อ๋อ รู้สึกยังไงที่มีน้ำมนต์อยู่ในบาตร บาตรของใครของมัน
อันเนี้ยก็คือรู้สึกดีมันเป็นดวงของเราเทียนของเราแล้วเราก็อธิษฐานได้ด้วยว่าวันเดือนปีเกิดอะไรเวลาก็คือเจาะจงเฉพาะเราเลยอะไรอย่างเงี้ยบาทใครบาทมันแล้วก็ท่านพาพูดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเข้าถึงเราเราชอบเราเชื่อเราศรัทธาทางเนี้ยค่ะพระท่านเดินอาบให้ตัวเองเลยก็รู้สึกดีพี่อิ่มเอมใช่มันก็โล่งมันก็ความสบายใจของเราทำอะไรมันก็มั่นใจอะไรแล้วก็อธิษฐานค้าขายร่ำรวยเงินทองทุกเข้าทุกด้านทุกทางดวงเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดทุกทางได้ทำบุญด้วยด้วยความสบายใจด้วย
เออ อื้อฮือ เออ นี่เปิด
กลับไปถูกหวยซื้อตัวเดียว
เฮ้ย
ไม่เคยถูกมาเป็นปีสองปีแล้วนะ
มาทำอะไรอะวันนั้นน่ะ
อาบน้ำมนต์
อ๋อ มาอาบน้ำมนต์ พออาบเสร็จแล้วก็ไปซื้อ
มันตัวเดียวด้วย
<chuckles>
ปกติไม่เคยถูกมาสองสามปีแล้ว
อาบเสร็จเปิดดวงเลย
ดวงไม่ดีมา
เออ
หลายปีแล้วอ่ะ
เราคิดว่าเราอย่างงั้นเหรอ?
ก็เคยซื้อที่ไรไม่เคยถูก มันมีแต่เฉียด
อ๋อไม่เคยถูก
<laughs> มันมีแต่เฉียด แต้มสองแต้มอะไรเงี้ยบางทีก็เออแต่ไม่ถูกจริงมา
ไม่ถูกเลย แต่พอมาอาบปุ๊บ
ถูก
ซึ่งอย่างนั้นเลย
<laughs> ครั้งแรก
นี่จะกลับมาอีกไหมเนี่ย จะมาอีก
มามาว่าจะมา
อ๋อจ้ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาสักเก้าครั้งแล้วแต่ความคิดมันก็บอกใครไม่ได้บางทีเพื่อนเขาก็ไอ้นี่เขาก็มามาด้วยไงเขาก็ชอบอาบน้ำมนต์ชอบทำบุญอยู่แล้วเพื่อนใครอยากมามูอยากมาแบบถูกถูกอะไรก็เชิญมาวัดดอนใหญ่ลำลูกกาคลองแปดค่ะมีอาบน้ำมนต์แล้วก็เจิม
อ๋อ อา
ณเศรษฐี
อา
ก็แล้วแต่ความปังของแต่ละคนด้วยค่ะ
เออ แล้วจะรู้ว่า
มีจริง